สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับอัดหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมโดยไม่ต้องใช้แอปใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ จะทำกันได้ยังไงนะครับ จะทำแบบไหนเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาดูกันที่หน้าจอคอมกันก่อนเลยครับ ตอนนี้นะครับหน้าจอคอมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเนาะนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ เรามากด Windows บวกตัว G กดพร้อมกันนะครับ แถมแถม นี่นะครับผมกดแล้ว หน้าจอคอมไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเปิดแอปมาสักหนึ่งแอปนะครับ แล้วลองกดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นั่นคือ Windows บวกตัว G นะครับ กดด้วย นี่นะครับผม ไม่มีอะไรขึ้นมาเนาะนะครับ หรือว่าจะลองกด Windows นะครับ บวกตัวนี้แล้วก็บวกตัว R นะครับ แบบนี้เพื่ออัดหน้าจอนะครับ ก็ไม่มีอะไรขึ้นมาเช่นกันนะครับ ตรงนี้ที่ขึ้นมาไม่ใช่เนาะนะครับ วิธีแก้วิธีการอัดหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องอัดผ่านอะไรเลยนะครับ ใช้ Windows ในการอัดนะครับ นั่นก็คือเรากดเข้ามาตรงนี้ครับ ตรงนี้นะตรงคำว่าเริ่มตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเลย นะครับ เข้ามาตรงการตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ การเล่นเกมนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้สังเกตเนาะ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่าปิดอยู่เห็นไหมครับ ให้เรากดเปิด เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อกดเปิดเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะนะครับ ต่อมานะครับ ให้เรามากดตรงคำว่าไฟล์บันทึกนะครับกดตรงคำว่าไฟล์บันทึกนะครับ เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ จะเห็นคำว่า frame rate อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็เลือกเป็นคุณภาพวิดีโอเป็นสูงนะครับ จะทำให้เราถ่ายวิดีโอมาแล้วไม่ lag นั่นเองนะครับ เลือกเป็นสูงนะครับ 60 frame rate เนาะนะครับ แค่นี้นะครับ ต่อมาเราคำว่าโหมดเกมนะครับ แต่โหมดเกมนะครับ ให้กดเปิดปกตินะครับผม โอเคนะครับ ก็มีมาเท่านี้เนาะนะครับ เรามาเริ่มอัดกันเลยดีกว่านะครับกดกากบาทออกมานะครับ ต่อมากดใหม่นะครับ Control บวกตัว G นะครับแถมแถมนี่เด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับสำหรับใครนะครับที่กดมาแล้วนะครับ อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปแบบนี้ แล้วยังไม่สามารถกดอัดได้เห็นไหมกดอัดไม่ได้นะ เราจะต้องเข้าแอปก่อนนะครับ เข้าตัวเกมก่อนนะครับถึงสามารถกดอัดได้เนาะยกตัวอย่างเช่นผมจะเข้า Google แบบนี้ นะครับ เมื่อเข้า Google มาเสร็จแล้วปุ๊บกดใหม่นะ Control บวกตัว G Windows บวกตัว G นะครับ กดเลย นี่นะครับ สามารถกดอัดได้แล้วเห็นไหม นี่แบบนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะกด GTA V ให้ดู ผมเข้า GTA V ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรอแป๊บนึงนะ โอเค เข้า GTA V เรียบร้อยแล้วนะครับ กดใหม่นะ Windows บวกตัว G กดเลย นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมว่าสามารถกดบันทึกได้แล้วนะครับ ลองกดดูเลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่มุมด้านนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวเอาวิดีโอมาให้ดูนะครับ ว่าวิดีโอเขาเป็นยังไงเนาะนะครับ โอเค เล่นดูนะครับ อยากบอกว่าเวลาเล่นเกมลื่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองขับรถแรงๆดูนะครับเพื่อนๆ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆสามารถปรับแบบผมได้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคอมผมเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า คือถ้าสมมติผมปรับต่ำเกินไปอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้วิดีโอที่อัดออกมาแล้วแหลกเนาะนะครับผมก็เลยต้องปรับสูง เพราะปรับสูงแล้ววิดีโอที่อัดออกมาแล้วมันจะไม่แหลกนะครับ นี่นะครับ ไหลลื่นมาก เล่นเกมสบายๆเลยเนาะนะครับ นี่นะครับ โอเค ไปเราไปดูคลิปกันเนาะนะครับ กดหยุดได้เลยนะครับ เมื่อเรากดหยุดเสร็จแล้วเนาะกดกากบาทไปนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูคลิปกันเนาะ คลิปที่ถูกอัดออกมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ PC เครื่องนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ กดลงมาตรงคำว่าวิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วให้หาคำว่าที่เขียนว่าไฟล์บันทึกนะครับ ไฟล์บันทึก โอเคนะครับ ในที่นี้นะครับผมหาคำว่าไฟล์บันทึกไม่เจอเนาะนะครับ ต่อมาเนาะนะครับ ให้เรามาทำตรงนี้ เข้าที่เดิมกดตรงคำว่าเริ่มนะครับ เข้าตรงการตั้งค่านะครับเมื่อเราจะเข้าไปดูไฟล์บันทึกเนาะ กดตรงการเล่นเกมนะครับ ต่อมากดตรงคำว่าไฟล์บันทึกตรงนี้ กดลงไปเลยนะครับ แล้วกดตรงคำว่าเปิดโฟลเดอร์นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ผมโฟลเดอร์นะครับ เกมอยู่ไหนวะ นี่ GTA นี่นะครับ มาดูคลิปกันว่าเป็นยังไง โอเค เป็นไง ลื่น ลื่นมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ภาพที่อัดออกมาได้นี่คือสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูตอนขับรถนะ นี่เป็นยังไง ลื่นมากๆนะครับเพื่อนๆ ภาพสวยมากนะครับ สามารถอัดได้เลยนะครับ ใช้ Windows ในการอัดได้เลยเนาะ ไม่ต้องไปหาแอปอะไรเพิ่มเติมนะครับ คุ้มค่ามากนะครับ โอเคเนาะ ผมก็ได้สอนวิธีทั้งการแก้ทั้งการทำไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับสำหรับใครที่กดWindows บวกตัว G แล้วไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ได้สอนวิธีการแก้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ โอเคนะครับผมในคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ และถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆของพี่ๆน้องๆได้รับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย